มื่อวันซืนนี้วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ แปดต่อหนึ่ง วินิจฉัยว่า ไอ ที วี ไม่ได้ประกอบกิจการสื่อมวลชน ส่งผลให้สมาชิกภาพสสของนายพิธาไม่สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ แม้คำวินิจฉัยจะเป็นคุณกับตัวคุณ แต่เนื้อหาของคำวินิจฉัยก็เปลือยตัวตนที่แท้จริงของคุณว่าเป็นคนกะล่อน ผมเนี่ยเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะคุณพิธาให้กลับตัวกลับใจซะ คุณเลิกสร้างภาพได้หรือยัง เลิกโกหกกลับไปทำหน้าที่ที่ซื่อสัตย์ในฐานะเป็นสสผู้ทรงเกียรติคุณโกหกสร้างภาพตอแหลอะไรก็ได้ เพราะคิดว่า เอฟ ซี คุณจะหลงเชื่อ แต่อย่าลืมนะว่าถ้าคนพวกนี้หลงเชื่อก็แปลว่าคุณจะได้พวกติ่งโง่ๆมาสนับสนุนคุณ คุณให้ ไอ โอ ของคุณโพสต์ Facebook ลงมาบอกว่า ถ้าคำพิพากษาออกมาแล้วทำให้พิธาผิดนั้น แสดงว่าศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำสั่งจากมัน มันนี่คือใครคุณพิธา แล้ววันนี้เนี่ยคุณหลุดได้ทำไมคุณไม่โพสต์ต่อล่ะ ขอบคุณที่มันทำให้ตัวเองหลุด ผมเกิดมาไม่เคยเจอใครเหมือนคุณเลยคุณพิธา คุณกลับเนื้อกลับตัวได้แล้วนะ ไอ้คนกระล่อนปลิ้นปล้อนแบบนี้